ก็สวัสดีนะครับผมผมช่างดิวนะครับผมจากร้าน PP Solution นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำนะครับผมวิธีการใช้งานในส่วนของตัว เขาเรียกว่าควบคุมนะครับผมตัวกล้องวงจรปิดของตัว TAPO นั่นเองนะครับ ก็สำหรับขั้นตอนนะครับผมตัวนี้จะเป็นการควบคุมการหมุนปรับภาพซ้ายขวาก้มเงยต่างๆนั่นเองนะครับผมในขั้นแรกนะครับผมเมื่อเราติดตั้งแอปนะครับผมแล้วก็ ทำการแอดตัวกล้องนะครับผมเข้ามาที่แอปพลิเคชันของเราแล้วนะครับผมก็เราก็คลิกเข้าไปที่ตัวกล้องที่เราต้องการได้เลยนะครับผม เมื่อเราเข้ามาที่หน้านี้นะครับผมในส่วนของด้านล่างนะครับผมตรงด้านซ้ายล่างนะครับผมก็จะปรากฏเมนูนะครับผมปรับมุมซ้ายขวานะครับผมตัวนี้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับผมก็จะมี ขั้นแรกนะครับผมเมนูด้านซ้ายตรงนี้นะครับผมก็จะสามารถหมุนปรับซ้ายขวาได้นะครับ ก้มเงยนะครับผมต่างๆได้นะฮะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นโหมดสำหรับใช้ในการลาดตระเวนนั่นเองนะครับผมก็คือถ้าเป็นแนวนอนนะครับผมตัวกล้องก็จะหมุนรอบตัวกล้องนะครับผมไปเรื่อยๆนะฮะ เมื่อเราต้องการปิดนะครับผมเราก็กด ที่ตัวลาดตระเวนแบบแนวนอนเช่นเดิมนะครับผมและส่วนของแนวตั้งก็เช่นเดียวกันนะครับผมแต่จะเป็นการหมุนปรับขึ้นลงนั่นเองนะฮะ แล้วก็ จะมีนะครับผมเมนูในส่วนของมุมมองตรงนี้นะครับผมที่ให้มาเป็น ศูนย์ทับแปดตรงนี้นะครับผมวิธีใช้งานนะครับผมก็คือเราสามารถนะครับผมเลือกมุมกล้องไว้ได้นะครับผมแล้วก็กดบวกนะครับผมที่ บริเวณ รูปบวกตรงนี้นะครับผมเพื่อตั้งค่าเซฟมุมกล้องไว้นั่นเองนะครับผมเราสามารถ ตั้งชื่อได้นะครับ ตรงนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะตั้งเป็น มุมมองหนึ่งเลยละกันนะครับผม มุมหนึ่งนะฮะตัวอย่าง ขึ้นเลขเฉย โอเค มุมหนึ่งนะครับ ก็กดบันทึกนะครับผมตัวกล้องก็จะปรากฏภาพขึ้นมานะครับผมแล้วก็ เราก็สามารถเลื่อนนะครับผมตัวกล้องไปอีกมุมหนึ่งได้นะครับผมมุมอื่นๆได้นะฮะ สมมุติเอาเป็นหน้าประตูนะครับผมก็ผมก็จะมากดบวกนะผมที่ช่องที่สองตรงนี้นะครับผมแล้วก็มาตั้งชื่อนะฮะ ตัวนี้ก็เอาเป็น ประตูนะครับผม แล้วก็บันทึกนะครับผมตัวนี้ก็จะ ขึ้นปรากฏเป็นรูปที่เราบันทึกไว้นะครับผมสำหรับการใช้งานนะครับผมเมื่อเราเข้ามาโหมด ตรงปรับมุมภาพนะครับผมก็จะมีมุมภาพที่เราเซฟไว้นะครับผมเราสามารถกดเลือกได้เลยนะครับผมต้องการ ที่จะไปมุมไหนนะครับผมตัวกล้องก็จะหมุนมาให้โดยอัตโนมัตินะครับผมสมมติเราอยากดูหน้าประตูนะครับผมเราก็กดที่ประตูได้เลยนะครับผมก็สามารถแอดได้สูงสุดอยู่ที่แปดช่องนั่นเองนะครับผมสำหรับท่านไหนที่อาจจะ ไม่ต้องการมาเลื่อนหาบ่อยๆนะครับผมก็ สามารถนะครับผมตั้งค่ามุมภาพ ตามนี้ได้เลยนะครับผมก็รองรับสูงสุดแปดมุมมองนั่นเองนะครับ และก็นะครับผมตรงที่ด้านขวาล่างตรงนี้นะครับผมที่เป็นขีดสามขีดตรงนี้นะครับผมเราสามารถกดเพื่อเลือกความเร็วได้นะครับผมว่าเราต้องการให้ตัวกล้องหมุนปรับเร็วแค่ไหนนะครับผมตัวนี้ก็ห้าองศาก็คือเลื่อนที่ละห้าองศานั่นเองนะครับ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่สิบห้านะครับผมก็ การกดหนึ่งครั้งก็จะขึ้นไปสิบห้าองศานั่นเองนะครับผม default ก็จะเป็นสิบองศานะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมีการมาแนะนำนะครับผมฟังก์ชันอื่นๆนะผมของทางกล้องแบรนด์ ที พี Link TAPO ฟังก์ชันไหนอีกก็รอติดตามกันได้นะครับผมสำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ